สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขทำพิธีของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ เพิ่นฝันว่ารถกระบะเสียนะคะ แล้วก็ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้เต็มบ้านนะคะ เลขรถกระบะ กับเลขบ้านนะคะ กับเลขทำพิธีเอาแหวนมาทำพิธีแหวนเก่าแหวนโบราณทำพิธีจะตรงกันกับเลขรถนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับพ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายเลขความฝันกับเลขทำพิธีนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
พ่อขอโทษหลายๆเด้อค่ะพ่อโทรกลางวันนี่หนูบ่สามารถ อัดคลิปได้เพราะว่าหนูออกข้างนอกนี่หนูถ่ายคลิปหนูบ่สามารถ จะมาตั้งกล้องอัดสัมภาษณ์ได้ค่ะ
เอ อบ่เป็นหยังดอกลูก
เพราะว่ามันลงตามคิวหนูรับมาหลายคนหนูย่านหนูลงบ่ทันหนูย่านไปลงลบคลิปเขาเจ้านะคะหนูก็ต้องลงให้มันหมดก่อนแล้วค่อยรับงานมาใหม่แล้วก็ถ่ายมาใหม่แล้วก็ลงให้หมดก่อนค่อยรับงานมาใหม่หนู
บ่เป็นหยังดอกคือว่า อืม อืม
ก็เลยรับสายแน่บ่รับสายแน่เพราะว่ามันหลายคนบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
อืม อืม
พ่อฝันดีบ่ค่ะ
เอ้าเว้าเรื่องฝันเนี่ยก็ว่ามันเคยได้ย้อนอยู่กันฝันยังสิโดนๆแต่ว่ามันโดนๆฝันแค่นึงดอก
ค่ะ
แต่ว่ามันสิได้ตัวใดคู่ใดซั่นล่ะ
ค่ะฝันว่าจั่ง
แต่มันสิได้มาแบบจังใด
ไดค่ะพ่อ
เอา วันนี้ก็ฝันว่า คนนั่นแบบว่าเขามาขายกับเขาวจั่งซี้นะมาฮอดนั่นรถเขาผัดเสีย
ค่ะ
รถเขาเสียเขาไปบ่ได้บัดนี้เนื้อก็สิ หลายๆไปขายบ่ได้บัดนี้เขาก็เลยเอาขึ้นมาไว้บ้านนี่ให้ ซั่นผมบ่ไปดอกเงินผมให้พ่อไปเลยว่าซั่นพวกเนื้อเนี่ยว่าซั่นื
ค่ะ อ ม
เขาก็เลยเอามากองไว้เนี่ยไว้ในระเบียงบ้านเนี่ย
ค่ะ
อยู่เตียงเนี่ย อืม รถเสียบัดนี้ก็เลยไปเอิ้นสร้างมา
ค่ะ
โอ้โหหาสร้างเขาก็เลยมาเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ติดแล้วบัดนี้ติดแล้วเพิ่นบ่เอาเนื้อไปบัดนี้
อื
เอาให้แล้วคือเอาให้บ่เอาคืนดอกว่าซั่น
ม เล
ให้รถว่าซั่น
ขรถจำได้ปะคะเลขรถเป็นทะเบียนหยัง
เลข เลขรถก็958
เลขรถ958
เลขทะเบียนกรุงเทพ
เลขรถ
อืม
เก้า
กรุงเทพแต่ว่าธรรมดารถปิกอัพมันก็ต้องมี ส่วนมากกันหลายที่สุดก็คือเลข4ตัวเนาะอันนี้เป็นเลข3ตัว
ค่ะ แล้วเลขบ้านเด้พ่อ
เลขบ้านนี่105
105 105คือเลขบ้าน ที่ว่าเพิ่นเอาเนื้อไว้ทั้งบ้านแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นเอาเนื้อเขามาไว้ในบ้าน บัดนี้รถติดแล้วเขาก็เลยไปเลย
อืม
เขาบ่ได้กลับขึ้นมาเอาเนื้อซ้ำเขาเลยว่าเอาโลดพ่อเอาโลดเอาให้แล้วก็คือเอาให้เลยผมบ่เอาคืนแล้วว่าซั่น
เลข อืม
ว่าจังได๋สิกินเบิดอยู่ผู้เดียวนี่ก็เลยว่า
อืมฝันดีเนาะ
เสด็จเสด็จขึ้นพอดี โอ้หาเอ้ยสันดอกว่ามันฝันแท้ว่าซั่นโอ้ว่ามันของแท้
แล้ว
<laughs> ฝันตัวนี้คิดว่า
อ๋อมันความฝันฝันดีฝันช่วงจักโมงฝันเมื่อคืนนี่บ่คะพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี้ก็มาช่วงนี้แหละช่วง
ฝันฝัน
ตี 3สิเข้าตี 4นี่แหละ
ค่ะเราเลขทำพิธีเด้อค่ะพ่อ
เด็กทำพิธีนั่นนั่นแหวน เป็นแหวนของไอ้ FC เพิ่นมาจากเอราวัณ
ค่ะ
เพิ่นมาให้เฮ็ดให้แบบว่า
ค่ะ
อันนี้ก็ตั้งแต่ต้นฉบับตั้งแต่พ่อของพ่อเพิ่นนั่นแหละเพิ่นบ่ทันได้เกิดดอกที่ว่าเพิ่นได้มานั่น พ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังว่า
ค่ะ
บักหลาว่าทันได้เกิดดอกพ่อได้จะเป็นหนุ่มของพ่ออีกเทื่อนึงว่าซั่น
อืม
ได้ออกมาจากถ้ำเอราวัณนั่นแหละว่าซั่น
อื
เป็นแหวนมุกเม็ดซ้ำหัวแม่มือนี่แหละ
ม
ตัวงามงาม ออกมา นั่งสมาธิเฮ็ดให้เพิ่นเข้าร่วมวงนำ ได้ 458
ค่ะ 458เลขทำพิธีได้ 458
มันสิ มันสิเป็นไปได้จังซ้ำใดซั่นเด้ก็เลยมาโทรหานนทิยากันนะว่า ก่อนมันสิ
458
นั่นอยู่ซั่น
458นี่ ตัดอยู่บ่พ่อหรือปล่อยแบบนี้เลย
เอา ถ้าคันสิตัดกับ FC ก็สิว่าหลายคู่อีกล่ะเอาไปตามนั้นเลยเพิ่นตัดเอา
อ๋อ บ่ต้องตัดนะคะจะเป็น45หรือ 48 58
อืม อืม
มันคือตรงกันกับเลขรถที่ว่า
แต่ว่านี่
เพิ่นมาขายของที่เพิ่นเอาเนื้อมาให้พ่อที่ว่ารถเพิ่นเสีย
กับมันตรงกันอยู่5885นั่นแหละ
อืม เลขตรงกันนี่สิมีอยู่58
อืม
อืม
ตัวนึงน่ะมันเป็นไอ้เลขรถนั้นเป็น958เลขไอ้ ทำพิธีเป็นแหวนเป็นโบราณนี่มันได้458
ค่ะ ค่ะ อืม มันเป็นมีเลขทำพิธีกับเลขฝัน
นี่แหละสองคู่นั่นแหละให้ FC เพิ่นไปตัดเอา
สรุปว่า พ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่1 เดือน 11 พ.ศ. 67 นี่เลขฝัน ฝันว่ารถเขาเจ้าเสียนี่ที่เพิ่นเอาเนื้อมาให้ทะเบียนรถมันมีแค่3โตเป็น 958 เอาเนื้อมาให้พ่ออยู่บ้าน เลขบ้านเป็น 105 เลขทำพิธีเอาแหวนไปทำพิธีนี่คือ 458 เลขอยู่ในนี่จะตรงกันที่ 58 แม่นบ่คะพ่อ
แม่น
แต่ว่ามันก็ติดหาทั้ง3เลยอันหนึง58อันหนึง05อันหนึงก็58มีแต่หาหนูก็เลยเขียนว่าเลขตรงกันอยู่58พ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่วันนี้คือสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าไอ้นางรำก็สิว่างไปจัก
อ๋อคลิปนี้
2-3 งวดก็น้องเพิ่นบ่ค่อยเข้าแล้ว
อ๋อคลิปโค้งสุดท้าย
อืมรอให้ไปเอาหนังไปฉายแก้บนให้เพิ่นสักก่อนจะค่อยเสี่ยวไหม
บ่ ตอนนี้น้ำลดแล้วแม่นบ่ค่ะ
น้ำลดแล้วแต่ว่ามันบ่ทันได้แห้ง
อืมยังเป็นตมอยู่ไปบ่ได้
เออยังไปบ่ทันได้ให้มันแห้งซะก่อนเขา
บ่
บ่ได้บูรณะถนนเข้าไปหาซะก่อนเพราะว่าก็หลายคือกันพวกที่ล้อก็ได้อยู่ทางนี้ก็ได้
อืม ค่ะทางบ่สะดวกให้ทางสะดวกให้ถนนแห้งก็จึงจะไปได้หน้าแล้งก็สบายแล้ว
อืม ทางสะดวกดีก็จังสิไปไม่กันถือคักๆก็จังสิโอเคอีก
อืม อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเลขความฝันนะคะ ฝันว่าเขาเจ้ามาค้าขายรถเสียนะคะทะเบียนรถที่เสียนี่คือ958นะคะ เอาเนื้อมาให้พ่อเต็มบ้านนะคะเลขบ้านคือ105นะคะ เลขทำพิธีเอาแหวนไปทำพิธีคือ458นะคะอยู่ในนี้เลขจะตรงกัน58นะคะที่นนทิยาวงไว้ตัวสีแดงนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนนทิยาจะบ่ตัดให้นะคะพอแล้วบอกว่าถ้าตัดจะกลายเป็นเลขหลายตัวก็เลยจะบ่ตัดให้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเอาเองนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางกับ พ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายนะคะ